อ่อมไข่หลังครับ เช้านี้ครับ นี่ไปเลย ใส่ เฮามีน้ำซุปแล้ว มีไข่ ใบมะกรูด น้ำปรุงก็ใส่ขี้เพี้ยจักสามจองเพิ่มรสชาติครับ แล้วก็ดี นี่ผมสิเตรียมต้มไว้เรียบร้อยครับ ต้มไว้เรียบร้อยเมื่อเช้า ใส่ดีนำ ให้มันขมอำลำหน่อยหนึ่ง แล้วก็น้ำปลาครับ ข้าวคั่วเพิ่มความเข้มข้นครับ แล้วก็ชูรสตามไป เดี๋ยวพริกเดี๋ยวจะใส่ทีหลัง เราต้องใส่บักเขือไปพร้อมครับ แล้วก็ตามด้วยซอยไข่หลังลงไป แต่ต่อด้วยก็ติดไฟต้มแล้วก็ใส่พริกที่ตำไว้ด้วยนะครับ ใส่พริกพร้อมเพิ่มรสชาติเข้าไป ใส่พริกด้วยครับ ผมที่เตรียมไว้ครับในปั้น เพราะว่ายังบ่ทันแล้วแต่เช้า เพราะว่าเมนูแต่เช้าก็สิของบ่ทันครบนะครับ ไปครับ ครับ ครับ ผักรวมผักอีเลิศ ผักอีตู่นะครับ แล้วก็ชีลาวครับผม ลงไปครับ ผักอ่อม ตามด้วยความเข้มข้น สีสัน ใส่เลือดพร้อมครับ ชวนรับประทานครับผม นี่ อ่อมไข่หลังนะครับ เนี่ย อ่อมไข่หลัง ไปครับ ลงถ้วยครับ ลงครับ อ่อมไข่ดันครับ ผักรวมๆ น้ำขลุกขลิกครับผม ไป ครับ แล้ว